อ่ะ เดี๋ยวกูจะอธิบายข้อ ยี่สิบสาม นะก็บอกว่า เอ่อ เอ บี ซี เป็น สามเหลี่ยมนะครับที่มีด้าน สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ตามลำดับ D อยู่บน บี ซี แล้วก็ E อยู่บน เอ ซี นะครับ โดยที่ เอ ดี dog เนี่ยแบ่งครึ่งมุม A และ บี อี สีฟ้านะครับแบ่งครึ่งมุม B boy นะแล้วมันมาตัดกันที่ F เขาถามว่าพื้นที่กอไก่กับขอไข่เนี่ยต่างกันเท่าไหร่ ก็คือสามเหลี่ยมตรงกอไก่นะครับ ต่างกันกับขอไข่เท่าไหร่ โอเค คราวนี้เมื่อพูดถึง แบ่งครึ่งมุมเรามีสูตรให้นะครับ สูตรแบ่งครึ่งมุมก็คือ ถ้าตรงนี้แบ่งครึ่งมุมปั๊บจะได้เท่ากับกส่วน P เท่ากับขส่วน Q หรือบางคนอาจจะเขียนเป็นกส่วนขแล้วก็ P ส่วน Q ก็ได้นะครับ ได้หมด อ่ะ ลองเทียบดูดีๆ อ่ะ ลองถ้าแบ่งมุม B อ่ะ เช่น บี อี แบ่งมุม B นะครับ ก็จะได้ว่า ตรงฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะกอไก่นะกอไก่ ส่วน x เห็นไหมครับกอไก่ส่วน x เห็นไหมกอไก่คือทั้งหมดนะ ส่วน x เท่ากับ บี เอ ก็คือ ยี่สิบขอไข่นะ ส่วน y เห็นไหมครับ ตัดทอนกันปั๊บ ได้ สี่ส่วนห้า เท่ากับ x ส่วน y โอเค ใจเย็นนะ สี่ส่วนห้า เท่ากับ x ส่วน y ตรงนี้กูพาลัดนิดนึงคือ คือ x ส่วน y คือ สี่ส่วนห้า แต่ x บวก y คือ สิบสอง นั่นหมายความว่าถ้าตรงนี้รวมกันแล้ว เก้า ส่วน เก้า ส่วนนะครับ จะเป็น x สี่ ส่วน แล้วก็เป็น y ห้า ส่วนนั่นเอง ดังนั้นเราหาได้เลยคือ x เท่ากับ สี่ในเก้า ของ สิบสอง ก็คือ สิบหกส่วนสาม y คือ ห้า ใน เก้า ของ สิบสอง ก็คือ ยี่สิบส่วนสาม โอเค เก็บไว้ก่อน ในทำนองเดียวกัน เอ ดี แบ่งครึ่งมุม A เอ ดี dog แบ่งครึ่งมุม A นะ ลองเทียบกับ สูตรแบ่งครึ่งมุมนะครับ สูตรแบ่งครึ่งมุมก็คือแบบนี้ สมมุติว่าเอา ยี่สิบ ขึ้นก่อน ฝั่งนี้ ยี่สิบ ส่วนด้วย m ยี่สิบ ส่วน m แล้วถ้าฝั่งนี้บ้างก็ สิบสอง ส่วน n เห็นไหมครับ สิบสอง ส่วน m เอา สี่ ตัดปั๊บเหลือ สาม กับ ห้า ดังนั้นเอา n ไขว้มานี่ เอา ห้า ย้ายมานี่ เป็น n ส่วน m เท่ากับ สาม ส่วนห้า ในทำนองเดียวกัน เราเร็วนิดนึง เพราะว่า m บวก n ได้ สิบหก หมายความว่า ถ้า m กับ n นี่รวมกันแล้ว แปด ส่วน จะเป็น n สาม ส่วน และเป็น m ห้า ส่วน นั่นคือ สาม ใน แปด ของ สิบหก ก็ตัดทอนได้ n เป็น หก และ M ก็มีห้าส่วนในแปดส่วนนะครับ ก็คือได้สิบ ดังนั้น M เป็นสิบกับ N เป็นหก เนี่ยความเราได้ทุกอย่างและได้ทั้ง M N X Y ทีนี้เทคนิคสำคัญสุดๆครูชอบมากข้อนี้คือเราจะหากกับขอเนี่ยกลบขอเนี่ยเขาบอกว่าผลต่างนะครับ เราก็ไม่ต้องไปหาอะไรยุ่งยากเลย เราเอางองูมาช่วยดีกว่า เอางองูมาช่วยก็ได้นะครับ คือกบวกงอ ลบด้วยขอบวกงอ มันก็คือกลบขอเหมือนเดิม เพราะว่างองูก็จะตัดทอนกันอยู่ดี แต่แบบนี้มันจะง่ายกว่า เพราะว่ากบวกงอกอไก่บวกงองู ถ้าเรามองแบบนี้ มันจะตรงนี้จะเป็นฐานและความสูงที่ตั้งฉากกับฐานคือตรงนี้คือ สิบหก พอดี เห็นไหมครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบ นี่คือฐานนะ ยี่สิบส่วนสาม เห็นไหม และสูงคือ สิบหก นี่ตั้งฉากกับฐาน และของอ ของอ ขอบวกงอก็ง่ายเหมือนกัน ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานและสูงอย่างนี้เลย นะ ฐานคือ สิบสอง หรือสูงคือ สิบสอง ก็ได้ แล้วก็ฐานก็แค่หก เห็นไหมครับ ขอกับงอก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ้ย สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ นั้นตัดทอนกันปั๊บได้ หนึ่งร้อยหกสิบส่วนสาม ลบสามสิบหก ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบหนึ่งร้อยแปดส่วนสาม แล้วเขาบอกว่าตัวโยมสองตำแหน่งเด็กๆหารดีๆนะ ได้ สิบเจ็ดส่วนสามสิบสาม นะครับ ข้อนี้ อืม โอเค ข้อ ยี่สิบ เดี๋ยว